วันนี้ล้างกุ้งเนาะ โซดาหมด มีเบียร์ในตู้เย็นก็เลยเอาเบียร์มาล้างแทน กุ้งใหญ่กว่าช้อน สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel วันนี้นะคะจะพามากินเมนูกระเพรากุ้งถาดนะ เชื่อไหมว่าทุกคนหมวยทำเมนูกะเพราอ่ะ ประมาณ2ชั่วโมง2ชั่วโมงครึ่ง กว่าจะไปซื้อกุ้งซื้อผักนะคะที่แมคโคร มาเด้อจ้าแซ่บๆตรงกันจ้ะกินเลยเนาะหิวมาก หิวมากจริงทุกคน วันนี้น่ะหมวยไม่ได้ทำพริกน้ำปลานะคะเพราะว่าหมวยมีน้ำพริกปลาสลิดนะทุกคน ซึ่งหมวยชิมแล้วอร่อยมากเป็นน้ำพริกปลาสลิด เขามีหลายรสชาติด้วยนะหมวยชอบมากเลยรสนี้เป็นน้ำพริกนรกไข่เค็มนะคะ ปกติชอบกินอะไรที่เป็นรสไข่เค็มอยู่แล้วไง แซ่บหมวยแอบเทไปแล้วนะทุกคนเมื่อกี้ อันนี้เป็นเห็ด นี่นะคะเป็นแบบนี้เนาะ ได้เยอะมาก เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์น้ำพริกไว้ให้เนาะเผื่อใครสนใจ อันนี้หมวยแอบชิมไปแล้วชอบมาก แล้วก็ชอบอีกรสหนึ่งก็คือเป็นน้ำพริกนรกกะเหรี่ยงนะคะ เผ็ดเผ็ดสะใจมาก แซ่บ กินกับสะเดา ไปได้สะเดามาอ่อนอ่อนมาก หิวข้าวมากทุกคน ผักแก้มก็เดิมๆเนาะแต่ว่าเพิ่มสะเดามาแล้วก็ถั่วพู แมงวันก็หลายๆรสก็หลายเป็นเวลาเลิกงานนะตอนนี้ทุกคน 4:30 กุ้งใหญ่กว่าช้อน แมงวันก็หลายๆ นี่ค่ะทุกคน น้ำพริกนรก ไข่เค็ม แซ่บ กินกับข้าวเปล่าเฉยๆก็อร่อย แซ่บแห้ง เดี๋ยวหมวยจะแกะอีกรสหนึ่งนะคะให้ดู เป็น นี่ค่ะ น้ำพริกนรกกะเหรี่ยงนะคะ ที่บอกว่าเผ็ดมากๆอ่ะ มากหลาย พกไปกินนี่สบายเลย นี่อีกรสหนึ่งนะคะทุกคน น้ำพริกนรกกะเหรี่ยง แบบนี้เลยนะคะ จุกๆ ราดไปเลยจ้าที่ข้าว เผ็ดสะใจมาก แซ่บ วันนี้ล้างกุ้งเนาะ โซดาหมด มีเบียร์ในตู้เย็น ก็เลยเอาเบียร์มาล้างแทน กุ้งใหญ่กว่าช้อน สะเดา อ่อนๆ หมูชอบรสนี้มากที่สุด แต่มันก็เผ็ดเหมือนกันทุกอันทุกคน มันเป็นปลาสลิด แต่หมูชอบกินไข่เค็ม ก็เลยแบบ ซดเพียวๆ แซ่บ เผ็ด เผ็ดกำลังดี เห็ดฟาง ไข่ดาวหมวยใช้ไข่เป็ดนะคะทุกคน มาทอด ชาวบ้านเอาไข่เป็ดมาให้แบบเยอะ ประมาณว่า เฮาเคยเฮ็ดงานอยู่ส่วนราชการ บัดนี้ เขาประทับใจในตัวเฮานะ ชาวบ้าน เขาจำเฮาได้ ต่อให้เฮาบ่ได้เฮ็ดงานอยู่หั่น เขาก็เอาของมาฝากจั่งซี้ บางทีก็เป็นแจ่วบอง บางทีก็เป็นไข่นี่แหละ นี่ทุกคน น้ำพริกคลุกข้าวอะ แซ่บหลายจนลืมกุ้ง แซ่บๆ ลมพัดฟินมาก หน้าหนาวดีอย่างนี้แหละทุกคน กินนอกบ้านเนาะ เหงื่อไม่สาด ถ้าเป็นหน้าอื่นนี่คือนั่งกินแล้วเหงื่อแบบท่วมตัวไปเลยเด้ นั่งอยู่ซื่อๆ ก็ยังเหงื่อออก อันนี้กินของเผ็ดนำ แซ่บ ใส่กับข้าว ไข่ ป๊าด ไข่เป็นลาวา แซ่บ ข้าวตักใส่ในนี้ลองดูก่อน กับน้ำพริก แซ่บอีหลีทุกคน เกือบลืมกุ้งไหม แล้วรสจัดดีแบบน้ำพริกมันต้องแบบนี้แหละ ต้องเผ็ด ไข่ แซ่บ ถั่วพูกรอบๆ มันอ่อน แซ่บ เผ็ดๆเนาะทุกคนเวลาเหนื่อยๆมา มันเหมือนมีพลังอ่ะ มันมีแห้ง รสก็หลายๆ อิ่มกำลังดี เผ็ดสะใจมาก โอ้ <coughs> เผ็ด เมื่อกี้กล้องตัดนะคะทุกคน ความจำเต็ม หมวยนั่งกินจนหมดกำลังจะปิดคลิป เอ้า ตัดไปเองเสย ก็เลยเหลือน้อยหนึ่ง กินอีกก้อนจะคำหนึ่งเนาะ น้ำพริก ใครสนใจ ซีทิ้งลิงก์ ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ถ้าใครสนใจเนาะ อร่อยจริงๆทุกคน แซ่บๆ เอาละค่ะทุกคน สำหรับกะเพรากุ้งเนาะ กะเพรากุ้งถาดนะคะ อร่อยเวอร์วังอลังการ กินกับน้ำพริกปลาสลิด น้ำพริกนรกปลาสลิด อร่อย หมวยก็ต้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆการติดตาม แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า สำหรับใครที่กดเข้ามาดูใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย